สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Ji&joy in Las Vegas อีกแล้วครับ นี่เราได้ของกินแล้วครับ ปลาหมึกแห้งเนี่ยอันนี้ปลาหมึกตัวนี้จะเอาไปย่างนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อต่อไป
นี่ครับ ปลาหมึกแห้ง โอ้ปลาหมึกแห้งแถวไหนแพงที่สุดครับ
ตอนนี้นะครับ
แถวนี้นะครับ แถวบนนี่นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปย่างกันครับอ่าย่างกันก่อนนะ อ๋อแล้วครับมา ย่างมือกันครับ อืมล้างเรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม อ่า เราก็ ไม่ค่อยไว้ใจนะครับ เพราะว่า เอาความสะอาดมาไว้ก่อนนะครับ ความอร่อยเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับ นี่ครับล้างเรียบร้อยครับผม ย่างลงไปนะครับ หมึกย่างหมึกย่างแต่ไม่มีที่บดนะ ไม่มีที่สำหรับบดครับ โอ้ยนี่มันเป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะครับนี่ครับ อ่า เออย่างปลาหมึกค่ะ เออมันไม่มีค่ะ เอานี้ไปก่อนนะครับอ้าว แซ่บๆนำกันเด้อดีครับ หมึกย่างครับผม หมึกย่าง Las vegas พะนะพะนะ โอ้แดดร้อนมากครับช่วงนี้ โอ้โห อากาศร้อนนะ ครับ อากาศที่ Las vegas เนี่ยร้อนมาก ครับหมึกจะเริ่มพองๆแล้วครับมันโดนความร้อนเข้าไปนะครับผม โอ้ ครับ โอ้ยดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะ อืม อืมกลับมาที่เตาย่างปลาหมึกครับ ปูดแล้วครับต้องพลิกแล้วครับนี้ต้องพลิกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูการพลิกครับ โอ้ย มันมีเสียงด้วยมันมีเสียงด้วย งาน พลิกพลิกพลิกมันปูดแล้วปูดแล้ว อื ม มันปูดครับผม อ่าน เอา ลงไปว่าต่อครับ งาน ทำน้ำจิ้มไก่นะน้ำจิ้มหวานใส่ถั่วตัด น่าจะอร่อยครับผมน่าแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วนะ เอาครับ เอาย่างต่อไปเรื่อยๆเอาแล้วครับได้ที่แล้ว อือโอ้โหน่ากินมากครับเหลืองๆเลยนะ อืม ตัวนี้น่าจะได้แล้วครับ เอาขึ้นเลย นี่ครับได้แล้ว อืม ใครอยากได้กับแก้มก็เชิญนะครับเอาย่างต่อไป ยังเหลืออยู่ครับนี่ยังเหลืออยู่ หมึกย่างเองน่าอร่อยนะ <laughs> ไม่ต้องบดครับเราไม่มีเครื่องบดนะ สองตัว ลงไปให้หมดก็แล้วกัน เอาละครับ ชุดนี้ย่างต่อไป เอาละครับแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กบวมแล้วบวมแล้วบวมแล้ว ชุดสองของเราบวมแล้วชุดแรกน่ากินไหมครับ ชุดแรกก็น่ากินนะครับ ชุดสองก็กำลังปูดนะ พลิกหน่อยตีลังกามหน่อยครับ เราก็ เคยกินแต่แบบหมึกย่างที่รถมาขายนะครับ อันนี้เราย่างกินเองบ้างครับ กับแกล้มชั้นเลิศเลยครับ ใส่ไฟเข้าไป ครับผม พลิกอีกข้างแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอน เอาใส่จานครับแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ เอาแล้วครับท่าทางจะได้แล้วนะ ท่าทางจะได้แล้วครับเอาขึ้นดีกว่า โอ้ กับแก้มของเรา สุดยอดครับ อือหือ น่าครับ ได้กับแก้มมาแล้วครับเออโหน่ากินเวอร์โอเคครับ ชิมหน่อยอยากชิมแล้วเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับนาน โอ้โหน่ากินไหมครับปลาหมึกย่างครับผม ไม่มีที่หีบนะครับไม่มีที่หมุนบดนะ เราจะกินแบบนี้เลยครับ เอาตัวไหนดีครับเอาตัวไหนดี ตัวนี้ก็ได้กันนะครับขออนุญาตใช้มือเด้อ โอ้โหมันกรอบๆครับผมพี่น้องครับ ตกครับ อืม กรอบครับ อืม ไม่ขม อืม อืม กับแก้ม หน้ามีกับแก้มสักหน่อยครับ
อืมหมดเลยเหรอ ปาด
อืม เยี่ยมครับ เครื่องดื่มสักหน่อยนะ มีไหมมีเครื่องดื่ม ฟองๆสักหน่อยไหม
เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า